สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรมาเช็คแปลง แปลงตอกราฟนะคะ แล้วก็มาเจอ รีบูเทียต้นนี้นะคะ เขาเหมือนจะคอตกนะคะ ก็ลองจับดูเนาะ เขาก็จะนิ่มๆนิดนึงนะคะ ทีนี้เราจะมาเช็คดูว่าเขาเป็นอะไรนะคะ นิ่มๆนิดนึง โอ้โห ตรงนี้เขาเน่านะคะ เห็นไหมคะ เขาเน่าแล้วนะ อ่า เห็นไหมคะ เขาเน่าแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาที่เพื่อนๆนะคะ เลี้ยง เลี้ยงกระบองเพชรนะคะ แล้วก็ต้นของเขานะคะ มีอาการเหี่ยว คอตกคอพับนะคะ เราก็สันนิษฐานได้เลยว่าเขาอาจจะมีปัญหานะคะ อ่า เขาอาจจะมีปัญหาเราก็ต้องมาเช็คดูนะคะ ยิ่งถ้าแบบเขานิ่มๆเนี่ย เราต้องดูว่าที่โคนเขาที่ ที่ลำต้นเขานะคะ มีปัญหาหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรขอเอาเขาไปผ่านะคะ ผ่าดูนะว่า หั่นดูว่าเขายังมีส่วนที่ เอ่อ ยังพอจะใช้ได้อยู่ไหมนะคะ อย่างพวกหน่อพวกนี้ก็ทำการเด็ดนะคะ เด็ดออกมาให้หมดนะคะ เผื่อว่าจะมี เอ่อ บางหน่อที่เขาจะรอดนะคะ เป็นการ เขาเรียกว่าเป็นการเก็บ เก็บ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นการ คือไม่ให้เขาสูญพันธุ์ไปจากสวนเราอะนะ เป็นการช่วยชีวิต ก็ไม่เชิงว่าช่วยชีวิตนะ เขาจะเรียกว่าเป็นการ เดี๋ยวเราหักมาเลยเนาะ จุดเชื่อมระหว่างตอนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เวลาเราหักลงมานะคะ ไม่ให้เขาสูญพันธุ์ไปนะคะ เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อใหม่นะคะ ในกรณีที่เรามีต้นเดียวเนาะ อ่ะ พวกนี้เดี๋ยวมุมเกษตรก็จะหาตอกราฟมากราฟนะคะ อาจจะกราฟบนตอสามเหลี่ยม หรือว่าถ้า ถ้าตอสามเหลี่ยมไม่พอก็คงต้องใช้เป็นตอเสมานะคะ เพราะว่ามุมเกษตรมีตอเสมาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แล้วก็เก็บไว้นะคะ มุมเกษตรจะวางไว้ตรงนี้ก่อนนะ วางไว้บนโต๊ะก่อน แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนของ เอ่อ ต้นแม่เขานะคะว่าจะช่วยเขายังไงได้บ้างนะคะ เนื้อเขานิ่มหมดแล้วนะคะ ตรงนี้ เขาน่าจะเน่าจาก ผิวนะคะ เขาติดเชื้อนะคะ เชื้อรานะ ไม่รู้เชื้ออะไร แต่ เขาทยอยเน่าจากผิวไปนะคะ แล้วก็เน่าเข้าไปข้างในนะคะ เดี๋ยวเราจะลองหั่นดูนะว่า เนี่ยเรายังสามารถที่จะช่วยเขาได้อยู่ไหมนะคะ อ่า เขาต้นนี้เนี่ยเขาเริ่มเน่าจากผิวนะคะ เขาไม่ได้เน่าจากแกนนะ เพราะว่าแกนเขายังดีอยู่นะคะ แล้วก็สังเกตก็คือผิวของเขาจะมีปัญหานะคะ เขาเริ่มเน่าจากผิวไปเนาะ เห็นไหม อืม ทีนี้มุมเกษตรจะทำการหั่นนะคะ โดยพยายามนะคะ เลี่ยงนะคะ ที่จะหั่นจากจุดที่เขา เขามีริ้วรอยนะคะ อย่างตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีริ้วรอยนะคะ เป็น เอ่อ เหมือนกับเป็นเชื้อ เชื้อ เชื้อรานะคะ มุมเกษตรจะลองหั่นข้างบนนี้เลยนะคะ หัวของเขาก็ยัง สวยนะคะ แกนอาจจะกลวงนิดนึงนะ อ่า อาจจะไม่ใช่ว่ากลวงคือแบบ จะเป็นฟองฟองน้ำนิดนึงจะไม่แน่นนะแต่ไม่ถึงกับกลวงนะคะ ไม่ถึงกับกลวงนะคะ แล้วก็ทีนี้มุมเกษตรจะลองนะคะ ลองดึงตอเขาดูนะคะ เช็คระบบรากนะคะ ว่ามีปัญหาอะไรไหมนะคะ ดินแน่นมากนะคะ เวลามุมเกษตรปลูกตอนี่คือ บาง บางทีก็ ใช้แกลบค่อนข้างน้อยนะคะ อ่ะ ระบบรากของเขานะคะ เดี๋ยวทำการตัดแต่งราก ดูซิ ว่าสามารถใช้รีกราฟได้ไหม ใช้ตอเก่ากราฟได้ไหมคะ เราต้องดูก่อนว่าแกนตอเขาเป็นยังไง แกนตอเขาถือว่ายังอ่อนอยู่นะ มุมเกษตรจะใช้เป็นตอเก่านะคะ ในการกราฟเขาแล้วกันนะคะ ใช้ตอเก่ากราฟนะคะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าเขาจะติดหรือเปล่านะคะ ไม่โอกาสติดก็จะน้อยหน่อยนะคะ น่าจะน้อยนะ เออ เราใช้ตอเก่ากราฟนั่นแหละ เพราะว่า ไม่แน่ใจว่าเขาจะรอดหรือเปล่าเนาะ เราก็ใช้กราฟแบบนี้ไป ถ้าไม่รอดก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราก็ทำใจไว้แล้วนะคะ เพราะว่าแผลของเขาค่อนข้างใหญ่นะคะ ขอ อนุญาตเอามา ติดสกอตเทปแป๊บหนึ่งนะ ไม่ค่อยสะดวกที่จะติดตรงนี้นะคะ เรียบร้อยนะคะ สำหรับหัวไม้ที่เขามีขนาดใหญ่เนี่ย มุมเกษตร เอ่อ เลือกนะคะ เลือกที่จะติด ติดสกอตเทปเขาไว้ตรง ตรงบริเวณสันตรงนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราติดลงร่องเนี่ย เขาก็จะ เขาก็จะ สกอตเทปค่อนข้างที่จะติด ติดยาก เพราะว่ามันมีช่องว่างระหว่างตอกับหัวไม้เยอะนะคะ เราก็ต้องติดลงมาอย่างนี้ แล้วก็บางทีก็จะไม่แน่นนะคะ มุมเกษตรก็จะใช้วิธีการติดลงบริเวณสันนะคะ เพราะว่า หัวไม้กับตอเนี่ย เขาจะได้แนบสนิทกันนะคะ ตรงนี้ก็เป็น เอ่อ อะไรนะ เป็นเทคนิคที่มุมเกษตรใช้ที่สวนนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้ดูนะคะ แล้วก็ทีนี้มุมเกษตรจะมาแต่งรากเขานะคะ ทุกครั้งที่เราดึง ดึงต้นไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอหรือว่าเป็น เป็น ต้นแคคตัส หัวไม้เลยนะคะ เวลาที่เราดึงเขาออกจาก กระถางหรือว่า จาก ดินนะคะ เราก็ควรที่จะตัดแต่งรากเขานะคะ เพื่อที่จะให้เขาแตกรากใหม่เนาะ โอเค จากนั้นเราก็จะรอดูนะคะว่าเขาจะติดไหมนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีเชื้อลามขึ้นมาข้างบนนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ แต่ถ้าเขาลามขึ้นมาก็ยากหน่อยนะคะ มุมเกษตรไม่แน่ใจว่าเขาเป็นราสนิมหรือเปล่านะคะ เป็นราสนิมแล้วก็กินเข้าไปในเนื้อหรือเปล่า เพราะว่าเนื้อของ รีบูเทีย ซันคอรีบูเทียต้นนี้เนี่ย ก็คือเขาจะนุ่มๆนิดนึงเนาะ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นราสนิมเขาก็อาจจะ ลามเน่าแบบนี้ได้นะคะ เวลาเขาโดนน้ำเขาก็จะเน่าแฉะเละอย่างนี้นะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นต้นเหตุมาจากอะไรนะคะ มาจากราสนิมหรือว่ามาจากเชื้อโรคตัวไหนนะคะ แต่ที่แน่ๆคือเขาเน่าไปเรียบร้อยนะคะ ส่วนของโคนมุมเกษตรจะทิ้งไปเลยนะคะ ทิ้งไปเลยนะ แล้วก็ส่วนของยอดนะคะ ก็ทดลองเอามากราฟดูเนาะ เดี๋ยวเราก็มาลุ้นพร้อมๆกันว่า จะกราฟติดไหม เขาจะเน่าไหมนะคะ แล้วก็ทีนี้ ส่วนของหน่อนะคะ ส่วนของหน่อ เดี๋ยวมุมเกษตรจะหน่อใหญ่เนี่ย มุมเกษตรจะหาตอสามเหลี่ยมนะคะ มากราฟนะ ส่วนหน่อเล็กๆ เดี๋ยวมุมเกษตรก็คงต้องกราฟใส่โอพันเทียหรือว่าใบเสมาเนาะ เพราะว่าเขามีขนาดที่เล็กแล้วก็ มุมเกษตรก็มีตอไม่เยอะด้วยนะ ก็คงต้องกราฟใส่ใบเสมานะ สำหรับตอสามเหลี่ยมก็อาจจะใช้สัก เอ่อ สี่ห้าตอเนาะ เพราะว่าตอสามเหลี่ยมเนี่ยโอกาสที่เขาจะ ติดเยอะกว่า แล้วก็เวลาเขาติดเขาจะส่งได้ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราต้องไปหาตอก่อนนะ ที่แปลงตอนะคะ แล้วก็โอพันเทียหรือว่าเสมาเดี๋ยวมุมเกษตรไปดูว่ามีมีต้นไหนบ้างที่กราฟไม่ติดนะคะ จะเอามา regraft เอามากราฟ กับ เอ่อรีบูเทียหน่อรีบูเทียนี้นะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรไปหาตอกราฟแป๊บหนึ่งนะคะ ได้ตอกราฟมาแล้วนะคะ ร้อนร้อน ในแปลงตอร้อนมาก โอเค เราก็จะมาทำการกราฟนะคะ จะกราฟกับตอสามเหลี่ยมนะคะก่อน จะหั่นให้ยาวนิดนึงนะ เพราะว่า เพราะว่าไม่มีตอสำหรับกราฟ เศษตอสามเหลี่ยมแล้วก็จะลองเอาไปชำดูนะคะ ก็จะตัดให้ยาวนิดนึงเนาะ เราก็กราฟเหมือนกราฟหน่อทั่วๆไปนะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องมาลุ้นอีกทีนึงว่าเขาติดไหมนะคะ บางทีเขาอาจจะมีเชื้อจากต้นแม่นะคะ เขาอาจจะไม่ติดก็ได้นะคะ ตรงนี้เราก็ เป็นการ ลุ้นเอาอีกทีหนึ่งเนาะ ประกบแล้วก็ติดสกอตเทปนะคะ สำหรับหัวไม้ที่มีขนาดเล็กนะ เราก็ควรที่จะติดสกอตเทปมาลงร่องตรงนี้นะคะ ไม่ควรที่จะไปลงลงตรงสันนะคะ เพราะว่าตรงร่องนี้เนี่ยจะติดง่ายกว่านะคะ โอเค เพราะว่าไม่มีช่องว่างตรงนี้ไง เราสามารถติดตรงนี้ได้นะคะ ส่วนตอเล็กๆนี้ก็เฉือนนิดเดียวนะคะ ข้างบนนะคะ เพื่อที่จะให้ตอยาวขึ้น ส่วนเศษตอนี้ก็คือนิดเดียวเราก็ทิ้งไปเลย และสิ่งสำคัญก็คือตอนนี้เราไม่มีตอสำหรับ กราฟเศษตอแล้วเราก็ตัดอย่างนี้ได้เลยนะ เพื่อที่จะให้ตอเขาเนี่ย โอ้ย มีดบาด เพื่อที่จะให้ตอเขาเนี่ยยาวขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าเราเฉือนส่วนของยอดเยอะเนี่ยตอเขาก็จะสั้นลงนะคะ ขอติดสกอตเทปนะ ในการเฉือนหัวไม้นะคะ เราก็ต้องสังเกตว่าเขามีรอยจุดดำอะไรไหมมีมีแผลเน่าลามขึ้นมาไหมนะคะ ถ้ามีเราก็ไม่ควรที่จะกราฟเขานะคะ เพราะว่าการที่เรากราฟเนี่ยอาจจะทำให้ หัวไม้เน่าแล้วก็ ลามไปที่ตอได้นะ เป็นการเสียเวลาเปล่าๆนะคะ เราก็ควรที่จะ ทิ้งไปเลยนะ หน่อที่เขามีรอยเน่าเนาะ เราก็ทิ้งไปเลย เราก็เลือกเฉพาะหน่อสวยๆนะคะ มากราฟนะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับ กราฟตอสามเหลี่ยมเนาะ ได้ห้าตอเราก็จะเก็บไว้ก่อนนะคะ แล้วก็หน่อเล็กๆพวกนี้นะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะกราฟเป็นตอ ตอเสมานะคะ ตอเสมาแต่จะเป็นเสมาที่มุมเกษตรใช้เคยใช้กราฟแล้วเขาไม่ติดนะคะ ก็บางต้นเขาก็ติดแต่เขาดีดหัวไม้นะคะ ทีนี้ มุมเกษตรก็จะทำการเฉือนนะคะ หน่อที่เขางอกออกมาใหม่ตรงนี้ทิ้งก่อน หรือว่าใครจะเอาไปชำก็ได้นะ สำหรับโอพันเทียหรือว่าเสมาเนี่ยเขาจะติดง่าย แพทประมาณนี้ก็ชำได้แล้วนะคะ ถึงแม้จะยังอ่อนอยู่แต่ว่าก็สามารถชำได้แล้วนะ จัดให้เขาตรงๆนิดนึงก่อน เราก็เฉือนเลยนะคะ เฉือนง่ายๆเลยนะ แล้วเราก็เฉือนหัวไม้นะคะ แล้วก็เอามาแปะเลย พยายามแปะให้ตรงท่อน้ำเลี้ยงนะคะ ท่อน้ำเลี้ยงของตอเสมาเขาจะอยู่ รอบๆรอบนอกนะคะ ที่เป็นจุดสีเขียวเข้มนะคะ จุดสีเขียวเข้มรอบนอกตรงนี้นะ อ่า เป็นจุดเล็กๆนะคะ จะแปะชิดๆเลยนะคะ เพราะว่า ไม่รู้ว่าเขาจะติดไหม จะฝ่อไหมนะคะ ถ้าเขาติดเนี่ยก็คือเราก็ค่อย พอเขาโตขึ้นนะคะ เราค่อยย้ายเขาไปไว้ตออื่นนะคะ แต่ถ้าเขาไม่ติดก็คือ ก็อาจจะมีบางหัวที่ติดว่าอย่างนี้เถอะนะคะ หน่อของเรามีขนาดเล็กนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องวาง วางให้ตรงท่อน้ำเลี้ยงนะ เราก็แปะธรรมดาเลยนะคะ แปะให้แน่นนะคะ สำคัญที่สุดก็คือเราอย่าเอาเขาไปวางไว้ กลางแดดนะ เราควรที่จะเอาเขาไปวางไว้ในที่ร่มๆก่อนนะคะ ให้เขาติดดีนะคะ ยอดเขาเดินก่อนนะคะ แล้วเราถึงจะขยับเขา เข้าไปหาแสงได้นะ เรามุมเกษตรขอติดก่อนนะคะ ส่วนของตูดนี้นะคะ จะลองกราฟดูนะว่าติดไหมนะคะ เขาก็ เป็นตูดที่ใหญ่นะคะ แต่ว่ามุมเกษตร หั่นเขาสั้นไปหน่อยนะคะ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะคะ สำหรับวิธีการกราฟช่วยนะคะ เอ่อ รีบูเทีย ซันคอรีบูเทียต้นนี้นะคะ ที่เขาเน่านะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าเขาจะติดไหมนะคะ เขาจะติดไหม ยังจะสามารถที่จะรักษา พันธุ์เขาไว้ได้ไหมนะคะ ถ้ารักษาไม่ได้เราก็จำเป็นที่จะต้อง สั่งเข้าสวนใหม่นะคะ แต่ถ้ารักษาได้ก็คือ เราก็ยังมีพันธุ์ติดสวนไว้นะคะ เป็นวิธีการช่วยชีวิตนะคะ ง่ายๆนะคะ แต่ว่าเราต้องคอยสังเกตนะ สังเกตไม้ที่สวนนะคะ ถ้าเราไม่สังเกตเนี่ยบางที พอเรามาเจออีกทีก็คือเขาก็เน่าไปหมดแล้วนะคะ เป็น เป็นปกติเป็นธรรมดา เพราะว่าบางทีเนี่ย การที่เราเดินผ่านทุกวัน แต่ว่าเราไม่ได้สังเกตดีๆนะคะ กว่าที่เราจะเห็นก็คือเขาเน่าไปทั้งต้นแล้วนะคะ ถ้าแบบนั้นนี่คือเราก็จะช่วยเขาไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือ บางที เอ่อ ยังจะเหลือหน่ออยู่นะคะ แต่ว่าพอเราไป เอ่อ เด็ดหน่อเขามาชำเนี่ยก็คือเขาอาจจะ ต้นเขาเน่าเยอะเกินไปนะคะ อาจจะลามไปถึงหน่อเล็กๆหมดแล้วนะคะ สำหรับต้นนี้ก็จะเป็นต้นแม่นะคะ ต้นแม่ที่มุมเกษตรเฉือนเอาส่วนหัวนะคะ มากราฟดูนะคะ ไม่รู้ว่าจะติดไหมนะคะ ก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะว่าติดหรือเปล่านะคะ แล้วก็มุมเกษตรเนี่ยจะมีเป็น ต้น ต้นรีบูเทียเหมือนกันที่ตอนนั้นเป็นฟอร์มกอที่เขาเน่าแล้วมุมเกษตรก็เคยทำคลิปนะคะ เขาก็ตอนนี้เขาติดนะคะ สำหรับหัว หัวไม้แล้วก็หน่อ หน่อของเขานะคะ เขาติดหมดแล้วนะคะ เขาติดหมดแล้ว อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนของหัวนะคะ ที่มุมเกษตรเฉือนมากราฟนะคะ เขาติดแล้วนะคะ ส่วนตรงกลางที่ ที่ชิดกับโคนนะ ส่วนโคนก็คือเขาเน่าไปนะ มุมเกษตรกราฟแล้วเขาก็เน่าไปนะคะ ส่วน ส่วนยอดของเขาเนี่ยก็คือติดนะคะ แล้วก็หน่อของเขาก็ติดหมดนะคะ นี่จะเป็นส่วนหน่อของเขานะคะ ติดนะคะ ที่มุมเกษตรกราฟใส่ตอเสมาเขาก็ติดหมดแล้วนะคะ แต่ว่า เอ่อ เดี๋ยว แก้วมังกรมีหน่อเราต้องเด็ดออก นี่นะคะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของตูดเขาที่มุมเกษตรลองเอามากราฟเขาก็ติดหมดนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ สรุปคือรีบูเทียต้นที่มุมเกษตร ที่มุมมุมเกษตรกราฟไปเมื่อครั้งที่แล้วนี่คือเขาติดนะ กราฟช่วยชีวิตเขาคือเขาติดนะ ดูข้างบนนี้ก็นี่แหละค่ะ เขาติดหมดแล้วนะ สรุปคือเราก็ยังมีพันธุ์ของเขาติดสวนอยู่นะคะ ไม่จำเป็นต้องสั่ง สั่งเข้ามาใหม่นะ ส่วน เอ่อ รีบูเทีย ซันโครีบูเทียต้นนี้ก็คือเราก็จะมาลุ้นกันนะว่าเขาจะติดหรือเปล่านะคะ มุมเกษตรก็ภาวนาให้เขาติดนะคะ เราจะได้ไม่ต้องสั่งใหม่เข้าสวนเนาะ เพื่อนๆก็ลองไปใช้ดูนะคะ สำหรับ ในกรณีที่ต้น ต้นแคคตัสของเพื่อนๆเน่านะคะ โดยเฉพาะซันโครีบูเทียกับรีบูเทียเขาจะค่อนข้างเน่าง่ายนะคะ เราต้องคอยสังเกตเขาทุกวันถ้าเขามีอะไรผิดปกตินะคะ เราก็ควรที่จะ เอาเขามาดูมาเช็คให้ละเอียดนะคะ ถ้าเกิดว่าต้นเขาไม่เป็นไรเราก็ต้องดูที่ระบบรากเนาะ มันก็มีแค่สองกรณีก็คือลำต้นไม่เน่าก็คือระบบรากมีปัญหาแค่นั้นนะคะ โอเค ยังไงเราก็เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้คลิปที่มุมเกษตรวิธีช่วยชีวิตนะคะซันคอริบูเทียนะคะที่สวนนะคะ แล้วก็วิธีการสังเกตไม้นะคะที่เขามีปัญหานะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไป แล้วก็เพื่อนๆที่มีข้อมูลดีๆ เทคนิคดีๆ เกี่ยวกับการช่วยชีวิตไม้นะคะ หรือว่าจัดการกับไม้ที่เขามีปัญหาไม่ว่าจะเป็นการเน่าหรือว่าระบบรากมีปัญหานะคะ ก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆในโอกาสต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ